สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเงาะนะคะ วันนี้คุณครูเงาะมีกิจกรรม นวดสมองประกอบเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะสมองทั้งสองด้านค่ะของเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเงาะจะให้เด็กๆ นวดสมองมีอยู่สี่ท่าด้วยกันนะคะ ท่าแรกให้เด็กๆ ยกมือขึ้นมาค่ะสองข้างเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ยกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กกางนิ้วออกด้วยค่ะให้เขากางนิ้วออกงองุ้มแบบนี้นะคะ เด็กๆวางไว้บน ศีรษะค่ะ เห็นไหมคะวางลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้ปลายนิ้วกดลงไป แล้วเด็กๆก็นวดเบาๆนะคะ นวดแบบนี้ค่ะ ไล่จนไปถึงข้างหลังท้ายทอยเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ย้อนขึ้นมาอีกค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือจบหนึ่งท่าค่ะ ต่อไปท่าที่สอง ยกมือขึ้นมาอีกค่ะ แบมือแบบนี้นะคะ และเด็กๆก็วางไว้ที่หน้าผากแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลึงแบบนี้นะคะ นวดเบาๆค่ะ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะจะช่วยทำให้เด็กๆมีความจำที่ดีนะคะ อันนี้คือท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สามค่ะ ใช้นิ้วค่ะ เห็นไหมคะ วางไว้ที่บริเวณใบหู และเด็กๆก็คลี่ออกเห็นไหมคะ ตรงนี้หูของเราจะห่อใช่ไหมคะ เด็กๆก็คลี่ออกนะคะ นวดไปด้วย จนถึงติ่งหูเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไป ท่าที่สี่ค่ะ นี่นะคะ ยกมือขึ้นมาข้างหนึ่งแตะที่จมูก ยกมือขึ้นมาอีกข้างหนึ่งแตะที่หูค่ะ แล้วเราก็สลับกันนะคะ นี่ค่ะ สลับแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ มีทั้งหมดสี่ท่าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูง้อจะเปิดเพลงแล้วเราจะทำไปพร้อมเพลงกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มตั้งแต่ท่าที่หนึ่งเลยค่ะลูก วางไว้ค่ะ นวดไปพร้อมเพลงเลยนะคะ ทำตัวให้สบายๆค่ะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ แล้วหนูก็ร้อนย้อนขึ้นมาค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านี่จะให้เด็กๆเห็นข้างหลังนะคะต่อไปท่าที่สองค่ะ คลึงเบาๆค่ะ ต่อไปท่าที่สามค่ะ คลี่ออกเห็นไหมคะนวดเลยค่ะ นวดจนถึงติ่งหูเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มขึ้นใหม่ค่ะ ตั้งแต่ต้นนะคะ คลี่ออกค่ะ เบาๆนะคะไม่ต้องแรงนะคะ ต่อไปค่ะท่าที่สี่ค่ะ แล้วหนูก็เปลี่ยนนะคะ ช้าๆค่ะท่านี้ไม่ต้องรีบนะคะลูก นะคะสลับกันนะคะ เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะคุณครูเงาะแอบดูเห็นเด็กๆทำกันได้ค่ะ มีทั้งหมดกี่ท่านะคะลูกไหนทวนสิคะท่าที่หนึ่งใช่แล้วค่ะยกมือขึ้นมาทำนิ้วแบบนี้แล้วก็นวดบนศีรษะนะคะจะทำให้สมองของเราทั้งสองซีกนะคะมีความสมดุลกันนะคะลูกต่อไปท่าที่สองตรงนี้ค่ะเก่งมากค่ะตรงนี้จะช่วยในเรื่องของความจำนะคะส่วนตรงนี้ท่าที่สามหูเก่งมากค่ะตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการรับฟังค่ะ และท่าที่สี่โอ้ท่านี้เด็กๆบอกว่ายากจังเลยแต่เด็กๆจะต้องฝึกนะคะท่านี้จะได้ฝึกความสัมพันธ์ค่ะเป็นยังไงล่ะคะ ทำได้ใช่ไหมคะค่ะถ้าเด็กๆอยู่ว่างๆนะคะเด็กๆก็ฝึกนะคะสมองของเด็กๆจะได้ดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเงาะจะต้องขอลาไปก่อนค่ะ